ดุกดิก
ดุกดิกเนี่ยเป็นกระต่ายที่ไม่เคยกลัวหมากลัวแมวเลยนะคะทุกคน แต่นิสัยนางขี้อ้อนชอบให้เกาหัว ชอบให้ป้อนอาหาร แล้วก็เป็นสัตว์ที่ฉลาดนะคะกระต่าย สอนให้หมุนตัวเนี่ย แป๊บเดียวนะคะก็ทำได้
ดุกดิก
ดูสิคะทุกคนความดื้อของเขา ไปแล้วไททัน ไททันเจ็บไหมน่ะไททัน ดูน่าสงสารมากน้องเดินหนีแล้ว
ไททัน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 กินไม่ได้นะ
ตอนพี่โลมอนเด็กๆเนี่ย โดนประจำเลย พี่ดุกดิกทั้งกระโดดเตะกระโดดถีบสารพัด แต่ว่าก็ไม่เข็ดนะพี่โลมอน อาจจะตกใจมากกว่าเจ็บ เพราะว่าพี่ดุกดิกเขาแค่ชนเขาไม่ได้กัด อ้าว ไททันมาอีกแล้ว ไม่กลัวพี่ดุกดิกดับเครื่องชนเหรอไททัน นู่นแอบอยู่ข้างในนะ ไม่รู้เรื่องหมาน้อย